สวัสดีครับเดี๋ยวผมทอนนะครับ ก็ลืมแนะนำตัวเลยนะครับผมเพลินไปหน่อยนะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็ เสียงน้ำไหลนะครับแน่นอนนะวันนี้ผมก็จะมา สร้างเจ้า อุปกรณ์ปิ้งย่างใช้พลังงานน้ำนะครับผมซึ่งนี่ครับวันนี้ผมจะไม่ใช้ไก่เหมือนที่ผมเคยทำนะครับ แต่ว่าเป็นเจ้าโอ้โห นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับแต่ ผมเชื่อหลายๆคนรู้นะถ้าหากว่าใครรู้ก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับแน่นอนนะว่าผมจะเอาเจ้าปลาตัวนี้นะครับ นี่ ดูฟันมันครับผม โอ้โหน่ากลัวนะครับ จะเอาเจ้าปลานี้เนี่ยไปหมุนกับเจ้า นี่ครับกังหันนะครับผมมาแต่ก่อนอื่นคือเราต้อง ชำแหละ ไส้มันออกก่อนนะครับผม เอาละทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการย่างปลาเสร็จแล้วนะครับผมก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะก็แมลงวันค่อนข้างเยอะนะครับ ว้าวมาชิมคำโตๆดีกว่าว่าน้ำจิ้มมันจะเด็ดขนาดไหนนะผม โอ้โหว้าวทุกคนดูนี่สิครับ เดี๋ยวผมจะเอาหนังออกนะ ว้าว มา นี่นะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด มาชิมเลยแล้วกันนะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ คำโตๆ ก็ ถ้านั่งกินผมก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมไม่มี ที่นั่งนะนั่งกินในลำธารแบบนี้นะครับ มา ต่อดีกว่า ว้าว ผักชีเน้นๆนะครับ มา หนึ่งคำโตๆ เป็นมากครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ผมได้พาทุกๆคนนะ มาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ผมได้มาทำอาหารก่อไฟแล้วก็ทำเทคนิคการใช้พลังน้ำนะครับ หมุนเจ้าตัวปลานี้ก็ ผลก็ออกมาสุดยอดครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Jungle Creative นะครับผมไว้เจอคลิปหน้าผมจะทำอะไรอีกก็ ขอรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บาย